จะหนีอื่นหมื่นแสนในโลกพอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้แต่จะหนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตาย หนีไม่ได้ไปไม่พ้นสักคนเดียว ขอเจริญพรคุณโยมแม่ชีหลวยและก็ท่านสาธุชนทั้งหลาย
นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์
สาธุโยมแม่วางมือแนบลำตักก็ได้เนาะ เมื่อกี้ได้กล่าวถึงเรื่องของ การหนีความตายโดยสรุปก็คือไม่สามารถที่จะหนีพ้นไปได้นะคุณโยมแม่ชีนะ โยมแม่ชีหลวยนี่สมัย ก่อน ที่ผ่านมาก็เป็นฆราวาสญาติโยมหนีจากบ้าน แล้วก็มาบวชเป็นแม่ชีอยู่ที่วัดนี่ หนีจากบ้านแล้วก็มาบวชเป็นแม่ชีนี่หนี มาบวชอยู่เป็นแม่ชีอยู่ที่วัดนี่หนีความตายพ้นไหมแม่
หนีไม่พ้นหรอกค่ะ
หนีไม่พ้นนะ
ค่ะ
หนีไม่พ้นแล้วทำไมจึงมาบวชชีล่ะในเมื่อบวชชีก็ตายอยู่เป็นฆราวาสก็ตายเพราะอะไร
ก็พ่ออยากมาอยู่ให้มีความสุขนี่ค่ะ
มีความสุขกว่า
ค่ะ
อยู่เป็นฆราวาสเบื่อหน่ายเนาะ
ค่ะ
เบื่อหน่าย ก็สรุปแล้วคือ มาบวชตรงนี้ก็เพื่อต้องการขัดเกลากิเลส
ค่ะ
นะแล้วก็ ต้องการอยากจะมาอยู่ประพฤติปฏิบัติต้องการอยากจะมาสร้างคุณงามความดีในวัดวาอารามเนาะ
ค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของหนีความตายนี่หนีจากบ้านมาบวชเป็นแม่ชีมาบวชเป็นพระอยู่ในวัดก็หนีไม่พ้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
หนีความตายไม่ได้ไปไม่พ้น
ค่ะ
อ้าวจะหนีจากวัดนี้ นะไป ขึ้นรถไฟไปจังหวัดอุบลราชธานีหนีความตายพ้นไหมแม่
ไม่พ้นหรอกค่ะ
อ้าวหนี ขึ้นรถทัวร์ไปกรุงเทพมหานครพ้นไหมความตาย
หนีไม่พ้นหรอกค่ะ
อ้าวหนีขึ้นเครื่องบินไปบนอากาศนี้พ้นไหมแม่
หนีไม่พ้นหรอกค่ะ
อ้าวหนีขึ้นเรือล่ะหนีพ้นไหม
ไม่พ้นค่ะ
หนีไปไหนก็ไม่พ้นใช่ไหม
หนีไปไหนก็ไม่พ้นความตายหรอกค่ะ
อย่างนั้นจะหนีไปตามซอกเขาก็ตามจะหนีไปตาม นาเหวลึกก็ตามหนีไปตามป่าที่อยู่ลึกก็ตามตามดงพงไพรก็ไม่สามารถหนีความตายพ้นไปได้นะโยมแม่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าหนีอย่างอื่นนี่ก็พอที่จะหนีพ้นได้นะโยมแม่นะ
ค่ะ
หนีนินทานี่หนีพ้นไหมแม่บางทีก็พ้นนะ
พ้นนะคะ
เห็นคนเขาติฉินนินทาว่าร้ายคนอื่นเราก็ลุกหนีไปแล้วก็หนีพ้น
ค่ะ
บางทีก็ หนี ไฟไหม้ก็พอที่จะหนีพ้นหนีน้ำท่วมก็พอที่จะหนีพ้นหนีหนี้นี่บางคนก็หนีนี่เยอะมากในทุกวันนี้นะแม่นะเห็นญาติโยมมาร้องห่มร้องไห้โอ้ยไม่น่าให้ยืมเลย
ค่ะ
ตอนยืมก็มาร้องห่มร้องไห้ บอกเราว่า นะไม่กี่วันหรอกไม่เกินเดือนหนึ่งเดี๋ยวจะให้คืนแต่พอให้ไปแล้วก็ไม่คืนหายเข้ากลีบเมฆนะโยมแม่เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
ยืมไปไม่ให้เนาะ
ค่ะ
ยืมไปก็หายเนาะ
ค่ะ
พอตอนยืมนี่มานี่กราบแล้วกราบอีกใช่ไหมโยมแม่
ใช่ค่ะ
แต่พอเวลายืมไปแล้วนะเราไปทวงคืนนี่เป็นยังไงพอปันขอทานเลยเนาะ
ค่ะ
อย่างนั้นหนีหนี้หนีสินแม้ว่าจะหนีพ้นชาตินี้แต่ก็ต้องไปใช้ชาติหน้าต่อไปเนาะ
ค่ะ
เราก็ต้องมีวิบากกรรมติดตัวต่อไป นะท่านทั้งหลายเรื่องของการหนีความตายนี่จะเป็นหญิงเป็นชายเป็นนายเป็นบ่าวเป็นข้าเป็นเจ้าเป็นพระเป็นเณรเป็นเถรเป็นชีทหารตำรวจผู้หมวดผู้หมู่ หลวงตาหลวงปู่ก็ไม่มีใครสามารถรอดพ้นจากความตายไปได้ ฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถที่จะหนีความตายไปได้เลยญาโยมแม่ชีหลวยสมัยแต่ก่อนยังไม่มีโรงพยาบาลเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเขารักษาด้วยวิธีใด สมัยยังไม่มีโรงพยาบาลเลยโยมแม่ เวลาป่วยเวลาไม่สบายนี่รักษาโดยสมุนไพรใช่ไหม
ด้วยยาสมุนไพรนะคะ
โดยยาสมุนไพรเนาะ
ลุงของแม่ชีอะเป็นพี่ชายของพ่อเวลาแม่ชีไม่สบายตอนนั้นเขาก็เอายาสมุนไพรมา ถูใส่น้ำเอาให้กินนะคะ
ก็หายป่วย
หายป่วยอะค่ะ
แล้วก็รักษามากมายหลายคนหลายชีวิตเขาก็ดีขึ้นหายป่วยเนาะ
ค่ะ
นี่คือสมัยก่อนสมัยโบราณเนาะ
ค่ะ
สมัยยังไม่มีโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
นะถ้าสมัยเก่าเล่าไปตั้งแต่ก่อนนู้นย้อนไปอีกมากมายหลายปีแต่ก่อนไม่ได้มีโรงพยาบาลเจริญอย่างกับทุกวันนี้หรอกแม่เนาะ
ค่ะ
เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวปวดท้องปวดกระน่องปวดขาปวดเอว เราก็ไปเกี่ยวเก็บเอากิ่ง เอาดอกเอาใบเอาผลต้นยาสมุนไพรมาเยียวยารักษาเนาะโยมแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้น ยาสมุนไพรนี่แม้แต่ว่ารักษาคนให้หายป่วย รักษาคนให้หายเจ็บรักษาโรคให้บรรเทาเบาบางแล้วก็หาย สนิทหายดี นะด้วยยาสมุนไพรนี่ก็ช่วยชีวิตคนมานี่หลายนะแม่นะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องยาสมุนไพรสมัยนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะแม่นะ
ค่ะ
ยังใช้กันอยู่ แต่เท่านั้นอะไรนะยาสมุนไพรนี่ก็ยังต้องตายเหมือนกันนะโยมแม่นะขนาดว่ายาสมุนไพรนี่ช่วยรักษาหลายคนเนี่ยหายป่วยเพราะยาสมุนไพรมาเนี่ยเยอะมากนะโยมแม่
ค่ะ
แม้แต่อาตมาภาพก็ตามญาติโยมทั้งหลาย ก็ตามอาจจะเคยรักษาด้วยยาสมุนไพร นะเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยต้นยาสมุนไพรอันไหนเขาว่ารักษาโรคอะไร นะเราก็ไปเก็บเอากิ่งเอาดอกเอาใบ เอาลำต้นของมันหรือรากของมันนำมาก็มาฝนมาดมมาอมมาทาเยียวยารักษาความเจ็บไข้ได้ป่วย เท่านั้นอะไรต้นยาสมุนไพรก็ต้องตายเหมือนกันโยมแม่
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วก็ ไอ้เรื่องความตายนี่มันก็ทุกคนไม่มีใครสามารถรอดพ้นจากความตายไปได้เลย นะมนุษย์ตายยังไม่แปลกนะแม่นะ
ค่ะ
หมอนี่เก่งนะแม่เก่งนะสามารถที่จะผ่าตัดสมองอาตมาบอกว่าอู้ทำไมก็ทำได้ยังไงเนื้องอกในสมองนะแม่ก็ผ่าตัดแล้วก็โยมที่ หมู่บ้านหนึ่ง ชื่อหมู่บ้านห้วยยาง
ค่ะ
แกเป็นเนื้องอกอยู่ ในศีรษะนะแม่เขาบอกว่า
ค่ะ
โตเท่าลูกไข่ไก่ แต่สามารถผ่าตัดออกมารอด มีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้หมอเก่งมากนะแม่นะ
ค่ะหมอเก่ง
เรื่องการผ่าตัดเรื่องการเยียวยารักษาผ่าตัดคนนั้นป่วย นะที่เราไม่สามารถมองเห็นเขาก็สามารถที่จะเอ็กซเรย์สามารถที่จะ ซาวดูรู้ได้ว่าเป็นโรคอะไรโรคอะไรนะแม่หมอเก่งมากเนาะ
ค่ะ
แต่เท่านั้นอะไรหมอก็ยังต้องตายเหมือนกันแม่นะ
เป็นเท่าไรก็ตายเหมือนกันค่ะ
มันตายเหมือนกันอนิจจา แปลว่าไม่เที่ยงเกิดเท่าไรตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอผู้ดีเข็นใจตายเตียนยอแม้แต่หมอก็ยังต้องตายวายชีวันนะแม่เนาะ
ค่ะ
อย่างนั้นแล้วความตายเราไม่สามารถที่จะหนีพ้นไปได้เลยท่านสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตของเรานี่ก็ ถ้าพิจารณาแล้ว เราก็ เวลาก็เหลือน้อยเต็มทีนะแม่นะ
ค่ะ
บางทีเราก็ต้อง ไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในความเป็นอยู่ เร่งรีบสร้างคุณงามความดีในแต่ละวันนี่เรารักษา จิตใจของเราให้เกิดความผ่องใส ให้ใสสะอาดไม่ไปเบียดเบียนไม่ไปกระทบกระทั่งกับผู้ใด ใครจะติฉินนินทาว่าร้ายแก่เราเราก็ยกโทษอโหสิกรรมถวายเป็นพุทธบูชา นะเราไม่สร้างกรรมด้วยการไปพูดว่าร้ายผู้อื่นนะ
ค่ะ
เรามีปากที่พ่อแม่ให้มาเราก็จะนำปากของเราสร้างความดีนะแม่มาประกาศศาสนานำพาญาติโยมสร้างคุณงามความดีหรือเป็นกระบอกเสียงลำเลียงเรื่องราวของบุญทานการกุศลในวัดวาอารามนะหรือว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์นะต่อผู้คนทั้งหลายเราก็ให้กำลังใจด้วยการพูดเรานี่แหละอะไรจะสำคัญเท่าการพูดนะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยเนี่ยบางทีเราไปพูดให้กำลังใจเขาว่าโอ้ยแข็งแรงขึ้นหน้าตาสดใสเดี๋ยวก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว นี่ดูแล้วนะร่างกายแข็งแรงนะ ก็คงจะ ได้กลับไปบ้านเราแล้วก็จะได้ไปอยู่กับลูกเต้าเหล่าหลานเดี๋ยวก็ได้ออกกำลังกายแข็งแรงนะนี่ถ้าเราพูดด้วยปากของเรานี่มันก็ ใช้ปากของเราเนี่ยสร้างความดีแม่
ค่ะ
ใช้ปากเราสร้างความดีนะพูดจากับใครเราก็พูดจาด้วย ความอ่อนหวานไม่ไปพูดกระโชกโคกข้าว นะเหมือนกับพูดในลักษณะแบบมะนาวไม่มีน้ำ มะขามไม่มีคอ นะโยมแม่เราก็พูดกับเขาให้พูดหวานขานเพราะนะแม่เนาะ
ค่ะ
อย่างนั้นปากนี่ก็สำคัญเหมือนกันนี่ก็คือเราไม่ไป กระทบกระแทกนำปากเราไปพูดแดกดันให้คนอื่นเขาต้องมาโกรธมา ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะส่วนมากทะเลาะกันทุกวันนี่ก็เพราะปากนี่แหละแม่เนาะ
ค่ะ
นะต่อมาก็เรื่องใจใจนี่ก็สำคัญใจของเรานี่เราก็รักษาใจของเราให้ดีนะไม่ไปอิจฉาใครไม่ไป เกิดความละโมบโลภมากไม่ไปเกิดความตระหนี่ทีเหนียวนะทำจิตใจของเรานี่ให้เกิดความเป็นกลางวางเฉยมีแต่ความผ่องใสอยู่ตลอดเวลาเนี่ยให้กำลังใจเห็นเขาสร้างคุณงามความดีเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ให้กำลังใจเขานี่แม่จิตใจของเรานี่เนาะ
ค่ะ
พอแม่ให้ปากเรามาให้ตัวตนเรามาให้จิตใจเรามาเราก็สร้างคุณงามความดีได้ นี่เราอยู่ในแต่ละวัน เราไม่ประมาทเราสร้างความดี นะญาติโยมทั้งหลายเราก็สร้างความดีไปอย่างนี้แหละ นะทีนี้ในเมื่อเราไม่สามารถหนีความตายไปได้เรารู้ว่าเราทุกคนจะต้องตาย เมื่อเราจะต้องตายเราก็สะสมอบรมคุณงามความดีเอาไว้นะญาติโยมบางทีก็อยากจะมาบวชชีเหมือนกับแม่หลายท่านก็อยากจะมาบวชพระเหมือนกับอาตมาแต่ก็ติดภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบมากมายหลายอย่างนะแม่นะแต่ก็สามารถสร้างความดีได้อยู่ในบ้านเราก็สร้างความดีได้
ค่ะ
อยู่ในวัดก็สร้างความดีได้อยู่ตรงไหนเราก็สร้างความดีได้โยมนะอย่างนั้นเรื่องของการสร้างคุณงามความดี เราก็ควรจะหมั่นสร้างสมอบรมเอาไว้เพราะความดีเหล่านี้เป็นที่พึ่งของเราโยมแม่อย่างที่โยมแม่เคยได้ยินบ่อยๆ นะบอกว่า ถ้าเราสร้างความดีนี่ เราก็ไม่ร้อนใจทั้งโลกนี้และโลกหน้านะโยมแม่นะ
ค่ะ
ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินังนะบุญเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งโลกนี้และโลกหน้าอย่างนั้นถ้าเราสร้างบุญทานการกุศลแล้วบุญทานการกุศลนี่แหละจะเป็นที่พึ่งแก่เราอย่างแท้จริงเลย
ค่ะ
เป็นเพื่อนติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติทีเดียว นะอย่างอื่นไม่มีเกาะเกี่ยวไปได้มีแต่บุญนะแล้วก็บาปนะคนไหนทำบุญก็ได้ไปสู่สุคติคนไหนสร้างวิบากกรรมทำบาปทำชั่วนะก็ไปสู่ทุคตินะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาอย่างนั้นก็อธิบายขยายความให้โยมแม่ได้ฟังว่าสรุปแล้วความตายหนีพ้นไหมแม่
หนีไม่พ้นค่ะ
หนีไม่พ้นทุกคนต้อง
ทุกคนต้องตายค่ะ
ทุกคนต้องตายแม่ชีรวยก็ต้อง
ตายค่ะ
พระอาจารย์มหาพุทธก็ต้อง
ตายค่ะ
มรณภาพเนาะ <laughs> ก็ตายนั่นแหละแม่นะก็เป็นคำปกติคือตายนั่นแหละ
<laughs> ค่ะ
นะทุกคน นะแม่เนาะ
ค่ะทุกคนค่ะ
จะเป็นหญิงเป็นชายเป็นนายบ่าวข้าเจ้าพระเณรเถรชีก็ต้องตายไม่สามารถหนีความตายไปได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาอย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายเราไม่สามารถหนีความตายไปได้ก็มาสร้างคุณงามความดี ด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร
สาธุ